สวัสดีนะครับสำหรับ AEC อันนี้เป็นตอนที่ 4 ของ AEC นะครับ สำหรับเครื่องมือที่เราจะ คุยกันวันนี้ก็คือ เรื่องของคำสั่งในการเขียน section เหล็กนะครับ ซึ่งคำสั่งที่ใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่า STEEL นะครับ เวลาเราเลือก STEEL เสร็จเนี่ย นะครับพอเราเลือก STEEL นะครับ โปรแกรมเนี่ยจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น dialog นะครับที่โปรแกรมออกแบบไว้นะครับ เราจะมีเหล็กที่เราเขียนได้อยู่ทั้งหมดนะครับ ประกอบไปด้วย1คือ Wide Flange หรือสมัยนี้บางทีเราเรียกว่าตัว H นะครับ มี Wide Flange มี Standard I beam มี Channel นะครับ มีเหล็กฉาก ขาเท่ากัน ขาไม่เท่ากัน แล้วก็มี ตัว Light lip Channel ที่เป็น Light Gauge ตัว C นะครับ เวลาที่เราเลือกอันนี้นะครับก็เป็นชนิดที่เราสามารถจะเขียนได้นะครับ ในขณะที่เราเลือกแต่ละอันนะครับ โปรแกรมก็จะไปดึงขนาดมาจาก Data Set ที่มีอยู่นะซึ่งเราสามารถจะเลือกได้ว่าเราขนาด เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือขนาดนะฮะ เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเราสามารถจะเลือกได้ว่าเราจะเขียนเป็น cross section มันหรือ profile มันนะครับ หรือเขียนด้านข้าง หรือจะเขียนด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเขียน section ของมันก่อนถึงสมมติเราเขียนง่ายๆ section นะครับ ในขณะเดียวกันเราสามารถจะเลือกได้ว่าจุดที่เราใช้เป็น base ของการวาดอันนี้หรือวาง ตัว profile นี่อยู่ที่ไหนนะ upper left upper right อะไรก็สุดแท้แต่หรือ centroid เราเลือกได้นะครับ กรณีของ centroid ช่วยได้เยอะสำหรับกรณีที่เราเขียนรูปด้านข้างนะเพื่อให้ centroid ของ section เหล็กมันอยู่ในแกนเดียวกันนะครับผมจะลองดูง่ายๆก่อน ผมเขียน section นะครับ lower left corner เป็น point เป็น base แล้วก็ locate เสร็จแล้วสิ่งที่โปรแกรมทำสังเกตดูนะครับก็จะจับนี้ขึ้นมาเราสามารถที่จะเลื่อนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมถอยมานิดนึงดีกว่า โอเค นะครับเราสามารถที่จะจับตัวนี้นะครับไปวางที่ไหนก็ได้ แล้วเราคลิกลงไป ในขณะเดียวกันเราสามารถจะบอก rotation ของมันได้นะครับเราจะวางนี้ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้คือการเขียนตัว profile ผมจะลองเขียนด้านข้างให้ดูนะครับ คำสั่งเดิมนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น size ผมเปลี่ยนขนาดเหล็กนิดหน่อยนะครับ เอา 125 แล้วกัน โอเค อันนี้เขียนด้านข้าง สมมติว่าผมจะใช้แกน lower left ก็ได้ upper right ก็ได้นะครับ สมมติว่าผมเลือก upper right แล้วกัน upper left โทษทีนะครับ locate เสร็จแล้วเราก็คลิกลงไป แล้วเราก็บอกไปว่าเขียนไปที่ไหนนะครับ เราเขียนไปถึงนี่แล้วกัน สิ่งที่โปรแกรมทำมันก็คือการเขียน polyline ธรรมดาแหละครับ แต่ว่า dimension ตัวที่มันอ่านมาจาก profile นะครับ เพราะฉะนั้นเราวาดรูปด้านก็จะง่ายมากนะครับ ทีนี้เราจะเขียนเหล็ก โดยอาศัย top view กันบ้าง ลองดูนะครับ เลือกเป็น top นะครับ ขนาดสมมติผมเอาขนาดนี้แล้วกัน แล้วเราก็ใช้ centroid แล้วกัน โอเค ผมจะเขียนจากตรงนี้นะครับ ไปที่นี่ก็ได้นะครับ โอเค สิ่งที่โปรแกรมทำก็คือเขียน top view นั่นแหละ ก็จริงๆก็ polyline ธรรมดา line แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นที่เป็นแกนของตัวเหล็กตัว H นะครับ ซึ่งเราใช้ line type เป็น hidden อยู่ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้เราจะใช้เป็น line type อื่นก็ได้ที่เราจะไปเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ เพื่อให้มันถี่ห่างตามที่เราต้องการนะครับ เราจะลองดู section อื่นพอเป็นไอเดียนะครับ section ผมจะลองเขียนให้ดู standard I beam สักเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็จะไปวางนะฮะ อันนี้ก็นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเขียนเนี่ยการเขียน section แบบนี้แล้วอ่าน profile เดี๋ยวคงช่วยให้กระบวนการเขียน section เหล็กของเราเร็วขึ้นเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเอา angle มาสักตัวหนึ่งนะครับ ขนาดประมาณ 150 แล้วกัน lower left locate นะครับ ผมจับมาวางนี้โอเคเพราะฉะนั้นตอนที่เราเขียนเนี่ย มันก็จะสะดวกขึ้นเยอะนะครับ พวกนี้อ่าน Data จาก Data ที่มันมีอยู่ในระบบนะครับ ก็เลือกได้หมดนะครับ ผมจะลองดูอีกสัก section พอเป็นตัวอย่าง เช่น Light lip Channel นะครับ section ขนาด 160 จับมาวางนะครับนะโอเคนะครับ โอเค อันนี้คือคำสั่งการเขียนหน้าตัดเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเขียนในรูปด้านในแปลนใน cross section มันก็คงจะอำนวยความสะดวกให้พวกเราไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ